ทุกคนเชื่อไหมว่าเราทุกคนที่มาพบเจอกันเนี่ย ล้วนมีความสัมพันธ์และเกี่ยวโยงกัน วันนี้ค่ะ มีใครหลายคนที่กำลังไม่สบายใจหรือทุกข์ใจ ทุกข์ใจจากอะไร ทุกข์ใจจากการที่เราเป็นหนี้คนอื่น หรือคนอื่นเป็นหนี้เรา ล้วนเกิดจาก มันเป็นสิ่งที่เกิดจากตัวเราและตัวเขาร่วมกันที่จะให้เรามาอยู่เนียนกันมาเจอกัน มาสานสัมพันธ์กัน มันไม่มีอะไรบังเอิญเลย ตอนสมัยเมื่อหลายปีมาแล้วอะค่ะนะคะครูมีทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ แต่เชื่อไหมว่าสภาวะอารมณ์ของตัวหยกเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เมื่อตอนที่เราฝึกกฎจักรวาลใหม่ๆ หรือฝึกเกี่ยวกับกฎจิตวิญญาณใหม่ๆเนี่ย เราก็เป็นมีหนี้สินแบบหลายหลักหลายเป็นหลักล้านอะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราเสียใจทำไมเราจะโทษคนอื่นนะเอาง่ายๆทำไมอะทำไมเขาถึงทำกับเราแบบนี้ทำไมเขาไม่รักเราเลยเหรอทำไมเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราจะโทษคนอื่นและเราจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา เราจะรู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเป็นเพราะคนอื่นทำให้เราต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะเรา โทษคนอื่นอย่างเดียวเลย แต่พอเราฝึก จิตวิญญาณบ่อยๆ ฝึกจิตเราภายในเราบ่อยๆ ฝึกฝนบ่อยๆ จักรวาลตบเรานะคะ หรือต้อนเราให้เราจนมุม แล้วก็ฝึกเราจากสิ่งที่เราเจอเนี่ย จนจิตใจเราจากที่เป็นจิตใจดำๆมืดมัวค่ะ มันก็จะเริ่มเป็นเทาๆ แล้วมันก็จะใสสว่างขึ้น ทีนี้ พอมาเจออีกครั้งหนึ่ง คือชีวิตเรามันก็ค่อยเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนนะ มันจะไม่ได้เหมือนกับเรื่องราวของแต่ละคนอะตามที่เราเขียนเอาไว้อะคือครูเป็นคนที่ชอบเขียนสมุดโน้ตสมุดบันทึกเรื่องราวตัวเองไว้ เสมอเป็นบันทึกอาคาชินะคะของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาอยากได้ ทีนี้เรื่องราวทุกเรื่องราวอ่ะมันจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ แต่ทีนี้การค่อยๆเปลี่ยนของเราเนี้ยมันเหมือนกับการที่เราใส่ปุ๋ยพรวนดิน ใส่ปุ๋ยพรวนดินใส่ปุ๋ยที่มันเป็นยี่ห้อดีๆเกรดดีๆนะคะพรวนดินรดน้ำเอาใจใส่มันด้วยพลังงานดีๆ แน่นอนว่าวันหนึ่งที่เราเติบโตมา เราจะเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้แห่งความมั่งคั่ง ต้นไม้ที่งดงาม ต้นไม้ที่เปลี่ยนไปด้วยความรักความมั่นคง จะแบบว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สามารถทำให้คนอื่นพึ่งดูแลตัวเองได้ด้วยนะ และสามารถเป็นร่มเงาให้คนอื่นได้ด้วย เพราะเราเติบโตมาจากการที่เราโดนเติบโตมาตาม step ของมันตามระยะเวลาของมัน ไม่ได้ลัดขั้นตอน ไม่ได้มีใครมาเอากิ่งมาต่อแล้วให้มันโตอย่างเงี้ยค่ะนะคะ รากฐานลำต้นของมันเนี่ยมันเติบโตมาได้อย่างงดงาม จากการที่เราเจอเหตุการณ์เจอบททดสอบ และทำให้เราเรียนรู้เข้าใจ เช่นเดียวกันเลยค่ะ วันนี้หลายคนที่เจอสภาวะเราเป็นหนี้เขาเขาเป็นหนี้เรา เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนครูก็เสียใจ ว่าทำไมเขาถึงทำให้เราเป็นแบบนี้เขาไม่เอ็นดูเราเลยเหรอเขาไม่สนใจเราเลยเหรอและขณะเดียวกันณวันนี้มันก็มีคนที่ทำให้ครูเป็นแต่เป็นหนี้ครูไม่ใช่เป็นหนี้หรอกทำให้บางสิ่งบางอย่างมันหยุดชะงักลงไป และขณะเดียวกันครูก็ เป็นหนี้คนอื่นนะคะ แต่วันนี้ความคิดของครูกลับเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนครูว่าเฮ้ยเมื่อวันนี้โรงงานไม่สามารถส่งของให้ครูได้ใช่ไหมด้วยเหตุผลบางอย่างเกี่ยวกับส่วนตัวของเขา ซึ่งเขาเองก็ไม่ได้เมื่อก่อนถ้าครูเอ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนครูว่าเฮ้ยเธอทำให้ฉันเดือดร้อนนะเธอทำให้ฉันเนี่ยต้องสูญเสียผลประโยชน์เธอทำให้ฉันเนี่ยต้องช้าลงไป รู้ไหมว่าฉันจะต้องสูญเสียอะไรไปบ้างเนี่ยครูจะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนคือเราจะเสียใจเราอาจจะไม่พูดแต่เราก็เสียใจ อาจจะไม่พูดกับเขาแต่เราก็เสียใจแต่วันนี้เราอยู่อย่างเข้าใจว่าเฮ้ยคนเราอ่ะมันต้องเป็นเราไงถ้ามันไม่ใช่เรามันก็ต้องไม่มาเจอเหตุการณ์นี้แต่มันต้องเป็นเรา เราต้องเจอถ้าเราไม่ใช่เราเราก็คงไม่เจอถูกไหมแต่มันต้องเป็นเราที่ต้องเจอถ้าไม่ใช่เราเราก็ไม่เจอเก็ตไหมถ้าไม่ใช่เหตุการณ์นี้ถ้าไม่ใช่ ที่เราต้องไปเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องด้วยเราจะต้องไม่เจอแต่วันนี้เราเจอเพราะอะไรเพราะเราต้องเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นคนที่มาเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องทั้งเราและเขาอะ มันกำลังถูกเลื่อนระดับทั้งสองฝั่งทั้งตัวเขาเองและทั้งตัวเราเองไม่ว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนไม่ว่าเราจะอยู่ฝั่งเจ้าหนี้หรือฝั่งลูกหนี้ฝั่งที่สูญเสียผลประโยชน์หรือฝั่งที่อะไรก็แล้วแต่แต่เราทั้งสองเนี่ยมาเพื่อยกระดับ ทั้งสอง สภาวะนะคะครูเป็นทั้งผู้ที่ทำให้คนอื่นเสียประโยชน์และครูก็เป็นผู้ที่คนอื่นทำให้ครูเสียประโยชน์ทั้งสองฝั่งแต่ครูเข้าใจทั้งสองฝั่งพอเราเข้าใจปั๊บนะสิ่งหนึ่งเรา จะบอกกับตัวเองว่า ไม่ว่าเราจะโดนคำพูดอะไรความรู้สึกแบบไหนสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดเขาคือเราต้องเข้าใจมุมเขาแล้วเราพอเราเข้าใจมุมเขาว่าเฮ้ย ทำไมเขาต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ร่วมกับเราและทำไมเราเนี่ยต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ร่วมกับเขา พอเราเข้าใจนะสิ่งหนึ่งที่เราทำที่ครูทำทุกๆวันเลยคือส่งความรักไปให้เขาครูส่งความรักไปให้กับโรงงานว่าขอให้โรงงานนะคะผ่านพ้นวิกฤตไปได้เร็วๆขอให้หายป่วยคนพอเจอวิกฤตมันจะเจอแบบน้ำท่วมน้ำท่วมเสร็จนะคะพ่อแม่เสียชีวิตพร้อมกันอ่ะแบ่งสมบัติอ่ะตัวเองดันมาได้ในที่ที่มันไม่ใช่อันนี้ <laughs> ที่มันไม่ใช่เป็นโรงงานเดิมต้องมาสร้างโรงงานใหม่เสร็จมันไม่ผ่านอ่ะ ทุกไม่เครียดพอเครียดมันซ้ำๆๆก็เลยเป็นอัมพฤกษ์นะคะทีนี้เราเข้าใจว่าเฮ้ยถ้ามันไม่เกี่ยวกับเราเราก็ต้องไม่มาเจอเขาใช่ไหมเราก็ต้องไม่มาเจอเขาเราก็ต้องโฟของเราเราก็ต้องโฟไหลลื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยมันเกี่ยวกับตัวเราล้วนๆ พอเรากลับมามองแต่มันก็คือเขาก็ต้องผ่านไปให้ได้นะคะแต่ตัวเราก็ต้องผ่านไปให้ได้แต่ถ้าเมื่อเราไปโทษเขา กล่าวโทษใส่เขาเนี่ยสุดท้ายแล้วว่าจิตเราไม่ยกระดับแต่วันนี้สิ่งที่เราทำก็คือ เราจะอวยพรให้เขาขอให้เขาผ่านวิกฤตนี้ไปได้ดีนะขอให้เขาเข้มแข็งขอให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้เขามีหัวใจดังพระเจ้า ขอให้เขาเปลี่ยนไปด้วยความรักขอให้เขาเปลี่ยนไปด้วยความอดทนขอให้เขารู้ว่าพลังที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ในตัวเขาครูส่งความรักความเมตตาและนั่งสมาธิส่งไปให้เขาเอ่ยนามแบบเฉพาะเจาะจงเสมอสำหรับฝั่งที่ทำให้ครูสูญเสียผลประโยชน์นะคะ ครูไม่เคยพูด พูดจาที่ทำให้เขาเสียใจเลย เพราะไม่มีใครอยากจะทำให้เราเสียผลประโยชน์ เพราะไม่มีใครอยากจะทำแบบนี้ ทุกคนอยากจะดำเนินธุรกิจไปได้ดีทั้งนั้น ทีนี้ครูก็บอกว่าขอให้เขาเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนี้ยกระดับไปพร้อมกันนะ ขอให้เราสำเร็จและตื่นรู้ไปพร้อมกันนะ แต่ครูก็ขอแต่ครูขอแบบว่าคนเดียวของครูครูไม่ได้ไปพูดกับเขา เพราะบางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่ได้เข้าใจในคนสภาวะที่เป็นทุกข์เขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแต่ครูก็ส่งคลิปดีๆไปให้เสมอ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ครูก็เชื่อในตัวเขาว่าวันหนึ่งเขาจะสำเร็จแล้วยิ่งใหญ่กว่าเดิม ครูเชื่อมั่นในคนที่ครูเป็น partner ด้วย เสร็จฝั่งที่ครูทำให้เขาเสียประโยชน์ เพราะว่าฝั่งที่ครูทำให้เขาเสียประโยชน์ใช่ไหมครูก็อธิษฐานจิตอีกค่ะ ว่าขอให้เขารู้นะว่าการที่เรามาเจอกันในครั้งนี้แล้วเขาก็สูญเสียประโยชน์ มันไม่ใช่ยกระดับแค่เราสองคน ทุกอย่างมันมาเพื่อเราทั้งคู่ แต่วันนี้เราจะต้องยกระดับจิตไปด้วยกันนะ ถ้าวันนี้คุณสามารถยกระดับจิตไปได้พร้อมๆกัน ไม่โทษใคร ไม่พูดจากันแนะกันแหน ไม่คิดไม่ในทางไม่ดีในใจ <laughs> สมมุตินะ อันนี้คือเราไม่รู้ว่าเขาคิดไม่คิดแต่เราอธิษฐานจิตว่า ขอให้คุณเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งและคุณตื่นรู้จากเหตุการณ์นี้ และเชื่อไหมว่าคุณจะได้มากกว่าที่คุณได้ครูก็ส่งแผ่ความรักความเมตตาไปให้ แบบเฉพาะเจาะจงทุกครั้งส่งแสงสว่างแห่งความรักไปให้ ให้เราตื่นรู้ไปพร้อมกันนะ ให้เราสำเร็จไปด้วยกันนะเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้มาขัดเกลามายกระดับจิตวิญญาณของเราทั้งคู่ครูก็จะเชื่อแบบนี้ แล้วครูเชื่อนะคะว่าเหตุการณ์ถ้าเราคิดแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้นครูเชื่อว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เนี้ยมาเพื่อยกระดับจิตวิญญาณของเรา คนเราถ้าชีวิตมันไม่ได้เจออะไรมันเรียบง่าย เราก็ไม่รู้เราก็ไม่สามารถที่จะคือยังไงอะถ้าเราไม่เคยฝ่าฟันไม่เคยเจออะไรอะเราก็จะไม่สามารถเป็นคนเก่งได้ แต่วันนี้พอเราเจอทางตันกับชีวิตเจอบททดสอบ สภาวะจิตเราเปลี่ยนไปนะ จากเมื่อก่อน เรารู้สึกว่าหัวใจเราเข้มแข็งมากขึ้น เราสู้ หัวใจเราอ่อนโยนกับทุกคน เราเข้าใจทุกคน เราน้อมพลังงานความรักถึงทุกคน และเรารู้ว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้มันต้องมาเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกัน และเราส่งแผ่ความรักไปด้วยความรักจริง ๆ แล้วยินดีเมื่อมีคำด่านะคะเพราะเราเข้าใจมุมเขา และยินดีเมื่อมีคำชม และยินดีที่จะปลอบโยนใครบางคนที่เขากำลังอ่อนแอ ที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับเรา สิ่งสำคัญเลยนะคะ จิตที่บริสุทธิ์ เราบริสุทธิ์ใจกับทุกเรื่อง เราก็ไม่มีทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางทิ้งเรา และเราก็เชื่อว่าวันหนึ่งเราทำได้ วันหนึ่งเราจะผ่านพ้นเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้พร้อม ๆ กัน แต่การผ่านพ้นเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ มันไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะ มันขึ้นอยู่กับใครจิตจะยก คนไหนยก คนไหนเข้าใจโจทย์ คนนั้นก็รอด บางคนก็อาจจะอยู่ที่คนอีก มันสมมติว่าเป็นคู่กันใช่ไหม อีกคนหนึ่งอาจจะเลื่อนระดับเปลี่ยนแปลงไป อีกคนหนึ่งอาจจะอยู่ที่เดิมก็ได้ หรืออาจจะไปพร้อมกันก็ได้ ถ้าเราเข้าใจตื่นรู้ไปพร้อมกัน แค่นี้เองค่ะทุกคนค่ะนะคะ